สวัสดีครับ วันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ จะขอพาสายมูนะครับ ไปชม ม่อนกุเวร อุทยานมหาราชท้าวเวสสุวรรณ จันทมงคลสถาน ที่ตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณกำลังดังและมีชื่อเสียง ตามมาเลยนะครับ ม่อนกุเวรเนี่ยนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับสถานท่องเที่ยวชื่อดังอย่างแม่กำปองนะครับ เป็นที่ประดิษฐานขององค์ท้าวเวสสุวรรณ นักท่องเที่ยวก็สามารถมาแวะกราบขอพร ขอให้ประสบความสำเร็จได้ เส้นทางที่ผ่านตำบล ห้วยแก้วนะครับ พอเราเลยตลาดที่ขายต้นไม้นะครับ สังเกตทางขวามือนะครับ จะมีป้าย เขียนบอกว่าทางเข้าม่อนกุเวรนะครับ ให้เราเลี้ยวขวาเข้าไป อีกประมาณสัก700 เมตรนะครับ ก็จะถึงที่ตั้งของม่อนกุเวรนะครับ เมื่อเรามาถึงประตูทางเข้าด้านหน้านะครับ เราก็จะเจอบ่อน้ำล้างมือ ล้างหน้า ให้อารมณ์คล้ายๆกับศาลเจ้าที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ ส่วนบริเวณด้านในก็จะกว้างขวาง สวยงามร่มรื่นเต็มไปด้วยต้นไม้ ที่เขาประดับตกแต่งไว้เยอะเลยนะครับ ที่นี่มีความแปลกใหม่ ไม่ซ้ำเหมือนกับที่อื่นนะครับ เมื่อเราได้แวะมา ถวายเครื่องบูชาท้าวเวสสุวรรณแล้วนะครับ เขาก็จะมีคูปองให้เราไปรับเครื่องดื่มที่คาเฟ่แคทชา ที่อยู่ภายในวัดด้วยนะครับ ที่ร้านเนี่ยนะครับเขาก็จะตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเราสามารถไปนั่งทานชากาแฟแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆได้ในหลายๆมุมนะครับ ใครที่ไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับ อย่าลืมไปแวะ ไหว้สักการะท้าวเวสสุวรรณ ที่ม่อนกุเวรนะครับ ด้านล่างซึ่งติดลำธารนะครับ ก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับกินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับทริปหน้าเราจะไปที่ไหนโปรดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ